สวัสดีครับเพื่อนๆ FC และก็ผู้รับชมทุกท่านครับ ลุงนพสายเลาะวันนี้มาเลาะชมวัดบ้านถ้ำ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีครับ มาชมความงามวัดบ้านถ้ำ มาลอดท้องมังกร มาขอพรหลวงพ่อใหญ่ชินราช แล้วก็ มากราบไหว้นมัสการพระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนยอดเขานะครับ ไปพร้อมกับลุงนพเลยครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุด เสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์นะครับนักท่องเที่ยวจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็สบายๆไม่แออัดนะครับ ก็เริ่มทำบุญจุดแรกเลยครับช่วยค่าน้ำค่าไฟวัด ก็ตาม อัธยาศัยนะครับ ตามกำลังทรัพย์ของเรา เริ่มไหว้จุดแรกก็ท้าวเวสสุวรรณทางขึ้นไปถ้ำนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนให้เราบูชาตรงนี้นะครับ กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไปต่อกันเลยครับ ไปข้างบนพร้อมกันเลย ลุงนพมากับในบ้านนะครับวันนี้ ในบ้านก็เดินถ่ายคลิปไปก่อนแล้ว บันไดจากตรงนี้ไปถึงปากถ้ำ269 ขั้นครับ กะเอาเรื่องอยู่ครับพี่น้องเอาการอยู่ครับ บันไดกะขึ้นบ่ชันบันไดครับไปเรื่อยๆอยู่ครับ กะเคาะระฆังไปนำครับพี่น้องชมวิวความงามไปนำเรื่อยๆ ค่อยๆไปครับเพราะว่า ลุงนพกะ เป็นหนุ่มหน่อยแล้วกันเนาะครับหนุ่มเหลือน้อยแล้ว ก็ค่อยๆพักไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คนหนุ่มสาวเพิ่นก็ไปเร็วได้อยู่ครับ มาถึงปาก ถ้ำหรือว่าปากมังกรแล้วนะครับ เป็นจุดแรกที่พักก่อนนะครับมองลงไปข้างล่างที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ สวยงามเลยครับ มองวิว เป็นจุดพักจุดแรกนะครับ พักเสร็จแล้วก็ไปต่อเลยครับเข้าไปในถ้ำหรือเข้าไปในอุโมงค์หรือเข้าไปในท้องมังกร ในท้องมังกรนี้สองฝั่งนี้จะเป็น ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เป็นภาพวาดสวยงามมากเลยครับ ฝั่งขวามือนี่เป็นภาพวาดบันไดที่ขึ้นมาเมื่อกี้เป็นมังกร ฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับประวัติตำนานความเป็นมาของวัดบ้านถ้ำ ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนะครับ ฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นประวัติเป็นตำนานเกี่ยวกับขุนแผนนางบัวคลี่และก็กุมารทองครับ อ้าวขึ้นมาถึง หางมังกรนะครับ ออกจากหางแล้วครับออกจากท้องมังกรแล้วตอนนี้ เป็นพักจุดที่2นะครับเพื่อนๆครับ ชมวิวความงาม มองด้านหลังมังกรไปนะครับชมวิวเมืองกาญ สวยงามมากครับ มีแม่น้ำแม่กองมีภูเขาเนาะมีท้องฟ้ามีต้นไม้ สวยงามมากเลยครับ เมืองกาญนี่เป็นเมืองที่มีภูมิประเทศที่สวยงามครับ มีแม่น้ำมีภูเขาสวยงามอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับจังหวัดกาญจนบุรี แล้วเราก็ ไป กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อชินราชบนถ้ำกันต่อเลยครับ นี่แหละครับบันไดจาก ท้าวเวสสุวรรณมาถึงตรงเนี้ย ปากถ้ำเนี้ย269ขั้นครับ แล้วก็ต้องถอดรองเท้า แล้วก็เข้าไปไหว้ ไปชมความงามภายในถ้ำกันครับ ถ้ำหลวงพ่อชินราชหรือถ้ำคูหาแดนสวรรค์นะครับ ซ้ายมือนี้จะเป็น แม่ย่าบัวคลี่ หรือนางบัวคลี่เมียของขุนแผนนะครับ ที่ขุนแผน กรีดท้องเอาลูกไปทำกุมารทองนะครับเป็นตำนาน ก็มีศาลแม่ย่าเราก็มากราบไหว้ขอพร ศาลแม่ย่า มี กุมารทอง เลยจากตรงศาลแม่ย่าขึ้นไปนี่จะเป็นปล่องอุโมงค์ที่ระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีพระศิวลี เราก็มากราบไหว้ขอพรพระศิวลีสาธุ นี่ก็มาต่อยอดนะครับ มาหินมาต่อประก่อ มีความเชื่อว่าถ้าเราก่อแล้วจะทำให้ชีวิตเราแน่นหนา ก่อร่างสร้างตัวนะครับ มี รอยพระบาทจำลอง ก็กราบไหว้ขอพรกันนะครับ แล้วก็มีเป็นบริเวณถ้ำโถงห้องใหญ่นะครับ จะมีพระพุทธรูปมีหลวงพ่อ ชินราช เป็นพระปางมารวิชัยสมัยสุโขทัยนะครับ เป็นหลวงพ่อใหญ่ มีอายุราว700กว่าปีครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ชินราชนี้ จะมีหน้าที่การงานหรือว่าการเรียนการศึกษานะครับส่วนมากที่มาบนนี่จะเป็นบนไข่ต้มนะครับ ก็มีคนมาแก้บนกันที่สำเร็จแล้วแก้บนกันไปแล้วเราก็ไปต่อกันที่บันไดขึ้นไป ไหว้พระธาตุเจดีย์นะครับข้างบน จะมีบันไดเหล็กขึ้นไปตาม ช่องอุโมงค์ของถ้ำนะครับ ก็ชันเอาเรื่องเป็นไงครับตอนนี้ต้องค่อยๆขึ้นไปนะครับ อันตราย มี เป็นบันไดเหล็กมีราวบันไดให้จับนะครับค่อยๆขึ้นไป ลุงนบก็หัวเข่าไม่ค่อยดีแล้วครับ ร่างกายไม่ดีแต่ใจสู้ครับมาด้วยหัวใจจริงๆครับ ตรงนี้จะชันหน่อยนะครับเป็นบันได ต้องค่อยๆค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดเหล็กมาสิ้นสุดแล้ว ทีนี้เรามาถึงไหล่เขาแล้วนะครับก็จะเป็นบันไดหินธรรมชาติ แล้วก็ฉาบปูนก่อปูนนิดนึงให้ง่ายมีราวบันไดให้จับเดินขึ้นไปนะครับกันลื่นกันตก ก็ถือว่า เดินก็สะดวก อยู่นะครับไม่ถึงขั้นลำบากเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมาถึงตรงนี้ต้องมามีจุดพักแล้วครับเพราะว่าก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน เป็นครึ่งแล้วครับเนี่ยเป็นมีศาลาพัก ให้เรามีห้องน้ำให้นะครับมีศาลาพักผ่อน นั่งพักผ่อนชมวิว จังหวัดกาญจนบุรีก่อนนะครับแล้วก็มากราบไหว้สักการะ สาธุสาธุสาธุกับหลวงพ่อโตหลวงพ่อทวดแล้วก็พระศรีวลีครับ พักหายเหนื่อยแล้วเราก็ไปกันต่อครับ ครึ่งทางแล้วครับ ไปค่อยๆเดินไปชมวิวไปด้วยครับ มีต้นไผ่มีหน่อไม้เป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นถ้ำม่านวิกฤตนะครับมาถึงถ้ำ ม่านวิกฤต เขาเล่าว่าสวยงามมากนะครับต้องลงไปชมในถ้ำลึกเหมือนกันนะครับชันด้วยลุงนบ ไม่สามารถที่จะลงไปได้นะครับต้องขออภัยด้วย หัวเข่าไม่ดีแล้วครับกลัวลื่นล้มมันเป็นทางเล็กๆแล้วก็ชันครับ ลุงนบต้องขออภัยนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสมา ค่อยลงไปเที่ยวชมนะครับเขาว่าสวยงามมาก ลุงนบจะไปต่อนะครับไปไหว้เจดีย์ต่อข้างบนแล้ว ในสุดก็มาถึงแล้วครับ
Yes!
มานั่งพักก่อนครับ มีศาลาพักอีกชั้นหนึ่ง พักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วก็ไปไหว้พระธาตุครับ นี่มาถึงพระธาตุ เจดีย์แล้วครับ707ขั้นครับจากท้าวเวสสุวรรณมาถึง บันไดขั้นสุดท้ายตรงนี้ นี่คือพระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณี นาคพันบุรีศรีเมืองกาญครับ
มีนาคเก้าเศียรสองตนปกปักรักษานะครับ สวยงามมากเลยครับ สาธุ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเป็นเพื่อนกับลุงนบจนจบคลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ